สวัสดีนะคะ ไม่ว่าจะมาหาหน่อไม้แบบนี้นะคะ เอาไปต้มน้ำพริกนะคะ จะเลือกเอาเฉพาะเป็นแบบนี้นะคะ ต้องเอาเสียมมา เอาเสียมมา เดี๋ยวไปหาไว้ก่อน จ้า อันนี้มันแข็งไป อันนี้ยาวไป เดี๋ยวไปหาทางโน้นอีกนะคะ กำลังขึ้นเยอะเหมือนกันเนาะ แต่ไม่ว่าจะหาแบบที่เป็นเนี่ยแบบนี้นะคะ จะหาเอาที่ปีขาวๆข้างล่างอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาขุดออกไว้ก่อน จะมาขุดให้เห็นก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาสับ เอาไปทำน้ำพริกกะปินะคะเพื่อนๆ นี่ จะเอามาทำ เอาน้ำเป็นจิ้มน้ำพริกกะปิ ปลาทูทอดนะคะ เมนูเย็นนี้นะคะ เมนูเช้า เมนูกลางวันส่งไม่ทันละ นี่ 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 ว้าวเลย ตรงนี้จะมีหลายหน่อเลยเด้ เนี่ย จะไม่เอายาวนะคะ จะเอาประมาณนี้แหละ เวลาต้มน้ำพริกนะคะ จะไม่ใช้หน่อไม้ยาวๆนะคะ มันจะได้หวานกลมกล่อมนะคะ ไปดูอีกกอหนึ่ง อีกกอหนึ่งนะคะ นี่ไง ตรงนี้มีอยู่นะคะ นี่ จะมาเขี่ยไว้ก่อน เราจะไปเอาเสียมมานะคะ โอ้โห ตรงนี้ทำไมรกจังตรงนี้ เดี๋ยว ไม่มีใครทำความสะอาดเท่าไหร่หรอก เพราะว่าถ้าทำความสะอาดตรงนี้แล้วนะคะ เขาจะไม่อ่อนนุ่มนิ่มนะคะ เราต้องใช้ใบของเขาเองนี่แหละ คลุมไว้นะคะเพื่อนๆ เพื่อความชุ่มชื้นนะคะ ไผ่เนี่ยต้อง โอ้ แต่ข้างในตรงนั้นอ่ะ มันคงจะสับยากๆนะ คงจะสับยาก เราก็จะหาประมาณสี่ห้าหน่อนี่แหละ ก็พอกินนะคะเพื่อนๆ ก็พอกินแล้วเนาะ เดี๋ยวไปเอาเสียมก่อนนะคะ ตะกี้ขับรถมาแวะผ่านมาก็เลยแบบไม่ได้เอามาด้วย นึกว่าโดนเขาสับไปแล้ว ที่จริงเขาก็ยังไม่สับเพราะว่าติดถนนนะคะ เดี๋ยวจะไปเอาเสียมนะคะ ได้ประมาณสี่ห้าหน่อนะคะเพื่อนๆ แต่หน่อนี้สวย สวยสวยสวย สวยอีหลีเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกลับบ้านไปเอากันนะคะ สวยงาม สวยงาม